สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียโรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ เอ็น ซี Group เอ็น ซี สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
ในสงครามฉู่ฮั่นมีบุคคลสำคัญหลายคนทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายหลิวปังดังที่กล่าวมาแล้ว จางเหลียง เซียวเหอ หานจิ้น หรือแม้กระทั่งหลี่ฮองเฮาในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ ที่เราจะเอ่ยถึงเนี่ยนะคะก็คือประวัติของ สามสี่ ท่านนี้ ซึ่งใครๆก็คงจะอยากทราบว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ศึกษาจากสำนักใดนะ อยู่ในปราชญ์ร้อยสำนักหรือเปล่า จางเหลียงหรือเตียวเหลียงผู้นี้ศึกษามาจากหุบเขาปีศาจ นะเป็นศิษย์รุ่นสุดท้าย ศิษย์รุ่นแรกนะแรกๆเลยเนี่ย คงจะรู้จักกันแล้วก็คือซุนปิน ผังเจียนนะคะแล้วก็รุ่นสุดท้ายก็คือจางเหลียง เพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็ถ้า ศึกษาประวัติศาสตร์ยุคชุนชิวหรือจ้านกั๋วจะรู้จัก ความโด่งดังของหุบเขาปีศาจที่ผลิตศิษย์ที่มีความสามารถออกมานะคะ เพราะฉะนั้นจางเหลียงนั้นเราก็คงจะทราบประวัติไปเพียงเท่านี้ว่าศึกษาในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นตำราพิชัยสงคราม การดูคน หรือว่าการวางแผนการต่างๆนะคะเป็นผู้ที่มีความฉลาดอย่างยิ่ง เซียวเหอล่ะเซียวเหอไม่ได้เป็นศิษย์สำนักใดตามประวัติ แต่เนื่องจากเขารับราชการเป็นบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาด นะก็เป็นถึงนายอำเภอ แล้วก็มีความสามารถในการจัดการเหมือนกับจัดระเบียบ คือคนที่รับราชการทหารส่วนใหญ่ก็จะมีระเบียบวินัยอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อมีการจัดระเบียบในกองทัพเซียวเหอถือว่าเป็นเลิศ มีการแบ่งเสบียงวางแผนล่วงหน้า ถ้าเราพูดแบบบริษัทก็คือจัดซื้อจัดจ้างนะบริหารงานบุคคลแอดมินภายในนั่นแหละค่ะเซียวเหอเป็นคนที่มีความสามารถสูงทีเดียว หลี่ฮองเฮาหรือในตอนนั้นเนี่ยมาจากตระกูลของผู้ใหญ่บ้านแซ่หลี่ นะก็เป็นคนสวยปานกลาง แต่เป็นผู้หญิงที่มีความฉลาด มีความเด็ดขาด แล้วก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ในทุกเรื่องนะของหลิวปัง แม้กระทั่งนะคะมีเกร็ดเล่าว่าหลิวปังเนี่ยคือมีการเดินทัพไปพบกับงูตัวใหญ่ทีเดียวที่ทำอันตรายกับคนในกองทัพของตน และหลิวปังเนี่ยก็จะด้วยความกล้าหาญหรือความกลัวก็ไม่ทราบก็สามารถที่จะฆ่างูขาวตัวนั้นได้ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะขณะที่เดินทัพเนี่ยมีงูมาขวางทางมีการต่อสู้ มันจะเป็นลางที่ดีร้ายประการใด หลี่ฮองเฮาผู้นี้ล่ะค่ะที่เป็นคนบอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยท่านต้องชนะศึกแน่นอน งูขาวก็เปรียบเสมือนเสียงอี้ นะคือตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยถูกกันนะเพราะว่าตอนยุคนั้นเนี่ยใครก็สามารถจะเป็นใหญ่ได้แย่งชิงความเป็นใหญ่กัน หลี่ฮองเฮาก็บอกว่าในเมื่อเขายกธงรบเป็นธงมังกรนะเป็นธงมังกรขาวเราก็ยกธงรบเป็นมังกรแดงก็แล้วกัน นะก็ถือว่า เป็นการพิฆาตกันธาตุไฟไปข่มธาตุทองนี่ใช้เรื่องธาตุอีกแล้วนั้นงูขาวก็เปรียบเสมือนเสียงอี้นะหรือเสียงอีหรือห้างอีที่เรารู้จักกันหรือนามว่าชอปาอ๋องชูป้าหวางนะหลายชื่อเหลือเกินแต่ก็เป็นบุคคลคนเดียวกันนี่แหละค่ะ นะก็ถือว่าเป็นการรบชนะแล้วก็เป็นที่มาของการยกธงสีแดงเป็นมังกรแดง ก็เป็นการเลือกธงที่ข่มกันนะการตัดไม้ข่มนามมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็พูดง่ายๆคู่แข่งกันก็ต้องใช้วิชากันหน่อยแต่สิ่งที่ได้มาก็คือขวัญกำลังใจของทหารที่มีแต่ชาวบ้านชาวนามีกำลังที่น้อยกว่าสามารถที่จะรบชนะได้แต่ก็ไม่ใช่ที่สุดนะคะการรบชนะนั้นก็มีผลัดกันแพ้บ้างชนะบ้าง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจของนักรบทุกคนค่ะ